สมองของเด็ก LD สมองของคนเรานั้นจะมีการอ่านหนังสือ2ระบบด้วยกันคือ 1. คนที่เพิ่งหัดอ่านหรือ beginning reading เวลาอ่านจะต้องแกะเสียงและผสมเป็นคำขึ้นก่อน จึงจะออกเสียงได้ เช่น กอไก่สระอาอ่านว่ากา เปรียบเสมือนคนที่กำลังหัดเล่นดนตรี ที่จะต้องค่อยๆแกะโน้ตและเล่นอย่างช้าๆก่อน หรือเปรียบเหมือนการหัดขับรถ เมื่อเริ่มหัดขับใหม่ สมองต้องสั่งก่อนว่าตอนนี้เหยียบเบรก ตอนนี้ถอนเบรก หรือตอนนี้กดคันเร่ง ต้องค่อยๆคิดว่าจะทำอะไรก่อนหรือหลัง แล้วจึงลงมือทำ 2. คนที่อ่านคล่องแล้ว หรือ skill reading เปรียบเสมือนคนที่เล่นดนตรีจนคล่องแล้ว ไม่ต้องคอยอ่านโน้ตซ้ำๆเพื่อฝึกเล่นอีกต่อไป สามารถเล่นได้เป็นธรรมชาติอย่างคล่องแคล่ว หรือเสมือนคนที่ขับจนชำนาญ เวลาขับรถก็ไม่ต้องคิดอีกแล้ว สามารถทำตามความคุ้นชินได้เลย เรียกว่าเห็นปุ๊บก็สามารถอ่านได้เลย ราวกับเป็นสิ่งปกติในชีวิตประจำวัน จึงไม่ต้องแกะเสียงหรือผสมคำเช่น กอไก่สระอา กา อีกต่อไป แต่เห็นปุ๊บจะรู้เลยว่ากา อ่านว่ากา และหมายถึงภาชนะที่ใช้ต้มน้ำหรือสัตว์ปีกสายพันธุ์นกที่มีสีดำ เพื่อให้สามารถเข้าใจหน้าที่ในการอ่านของสมองแต่ละส่วนได้ง่ายขึ้น จึงจะอธิบายตามภาพดังต่อไปนี้นะครับ อันดับแรก ขอนำเสนอกรณีของแบบ beginning reading สมองส่วน primary visual cortex บริเวณท้ายทอย จะรับสัญญาณภาพมาจากตาไปยังส่วน parietotemporal region และ inferior frontal region ซึ่งทำหน้าที่ในการชะลอสัญญาณที่ได้มาจากส่วน primary visual cortex แล้วเริ่มวิเคราะห์ตัวอักษรที่เห็น โดยเชื่อมโยงกับเสียงที่รู้จักหรือเรียนรู้มาแล้ว เช่น เห็นคำว่ากา ก็รู้ว่าเกิดจากเสียงกอ มารวมกับเสียงอา เป็นคำว่ากา เปรียบเสมือนการแกะโน้ตเพลงที่ไม่เคยเล่น โดยที่ผู้เล่นก็รู้จักตัวโน้ตแต่ละตัวดีอยู่แล้ว ว่าแทนเสียงอะไร แต่นำมาร้อยเรียงผสมผสานให้บรรเลงออกมาเป็นเพลง นอกจากนั้นยังทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการเปล่งเสียงอ่าน หรือการอ่านออกเสียง ส่วนกรณีที่ 2 แบบ Skill Reading มีดังนี้ สมองส่วน Primary Visual Cortex รับสัญญาณภาพมาจากตา เมื่ออ่านชำนาญและคล่องแล้ว สัญญาณจากส่วน Primary Visual Cortex จะผ่านไปยังสมอง Occipito-Temporal Region เลย โดยไม่เน้นการผ่านส่วน Parieto-Temporal Region อีกต่อไป ดังนั้นเมื่อเห็นตัวอักษรแล้ว ผู้อ่านจึงจะรู้ทันทีว่าเป็นคำว่าอะไร โดยไม่ต้องแกะตัวสะกดอีกต่อไป เปรียบเสมือนคนที่ขับรถเก่งแล้ว ที่ไม่ต้องคอยคิดว่าจะเหยียบคันเร่ง หรือเหยียบเบรก หรือว่ากำลังเข้าเกียร์อะไรอีก เพราะสามารถใช้งานทุกส่วนของร่างกายประสานกันได้อย่างคล่องแคล่วในการขับรถ สรุปได้ว่าคนทั่วๆไปที่อ่านคล่องจะใช้สมองส่วนที่อ่านเป็นคำหรือ word form area เป็นหลัก โดยจะใช้สมองส่วนที่วิเคราะห์คำน้อยลง แต่ถ้าเป็นคำใหม่ที่อ่านยากๆ ยังไม่คุ้นชิน ก็ต้องใช้สมองส่วนวิเคราะห์อีกครั้ง เช่นคำว่า เอสกิโม เป็นต้น ในคนปกติ กระบวนการอ่าน สะกด และประมวลคำศัพท์ มักเกิดขึ้นที่สมองซีกซ้ายเป็นหลัก ส่วนเด็กที่เป็น LD นั้น สมองส่วนที่อ่านเป็นคำทำงานน้อยกว่าปกติ พวกเขาจึงเหมือนต้องสะกดคำใหม่ทุกครั้งที่เจอ หรือทำความเข้าใจศัพท์ทุกครั้งด้วยสมองส่วนวิเคราะห์ Inferior Frontal Region เป็นผลให้เขาอ่านและเข้าใจศัพท์ช้ากว่าคนทั่วๆไป เมื่อเป็นเช่นนี้ สมองของเด็ก LD จึงปรับตัวด้วยการนำสมองซีกขวามาช่วยในการอ่าน ซึ่งโดยธรรมชาติแล้ว สมองซีกซ้ายและขวาจะทำหน้าที่ต่างกัน ดังนี้ ดังนั้นโดยหลักการ การรักษาก็คือต้องกระตุ้นให้สมองของเด็กที่เป็น LD สามารถกลับมาทำงานได้ใกล้เคียงปกติให้มากที่สุด มีการทดลองกับเด็กที่เป็น LD อายุ 8-12 ปี โดยใช้วิธีการดังต่อไปนี้ แยกเด็ก LD ออกจากห้องเรียนปกติ แล้วทำการสอนในลักษณะพิเศษ 100 นาทีต่อวัน เป็นเวลา 5 วันต่อสัปดาห์ ในช่วงเวลาประมาณ 30 วัน หลังจากนั้นให้เด็กที่ได้รับการบำบัดรักษาทำการอ่านหนังสือในเครื่อง MRI พบว่าการรักษาได้ผล จะเห็นจากรูปว่าในการอ่านสมองซีกซ้ายของเด็กที่เป็น LD บางส่วนจะไม่ทำงาน จึงใช้สมองซีกขวามาช่วย แต่หลังบำบัดรักษาแล้วทำให้สมองซีกซ้ายกลับมาทำงานอีกครั้ง แม้ในขณะที่สมองซีกขวาก็ยังคงทำงานอยู่ จากกราฟจะเห็นว่าช่องว่างของความสามารถในการอ่านระหว่างเด็กทั่วไป หรือเส้นด้านบนจะน้อยลงกับเส้นกราฟด้านล่างของเด็กที่เป็น LD ซึ่งแม้ว่าการทำงานของสมองอาจจะยังไม่ดีเท่ากับสมองของเด็กทั่วไป แต่มีแนวโน้มที่ดีขึ้น เช่น อ่านได้เร็วขึ้น แต่ไม่คล่องเท่าคนปกติ จึงอาจยังต้องใช้เวลามากกว่าคนปกติในการอ่านหนังสือ ดังนั้นข้อสำคัญในการบำบัดรักษาคือการสอนต้องเข้มข้นเพียงพอ ค่อยๆสอนทีละขั้น จนเด็กเข้าใจและสามารถทำได้จริง จึงค่อยข้ามไปขั้นต่อไป ต้องใช้เวลาและความอดทนอย่างมากกว่าจะเห็นผล ที่สำคัญที่สุด พ่อแม่ผู้ปกครองและครูต้องเป็นกำลังใจที่ดีให้กับเด็ก เพื่อฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกัน